สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ขุนแก้วรอริน channel ช่วงขุนคุยขุนคุยเหมือนเดิมนะครับก็พยายามจะขุนคุยวันเว้นวันหรือวันต่อวันไปถ้ามีโอกาสจังหวะเวลานะครับวันนี้ยืมฉาก ของเรียกว่าพรรคเพื่อไทย เนี่ยก็จะประมาณอย่างเงี้ย ก็จะมาขุนคุยกันเรื่องคุยขุนกับขุนกันเรื่อง อภิปรายงบประมาณ 2565 นี่แหละเพิ่งผ่านสภาไป 268นะเลขสวยเลขสวย268 ต่อ 201 เสียง 201 ก็คือผ่านนั่นแหละวาระแรกรับหลักการต่อไปนี้เขาก็จะไปพิจารณาตั้งคณะกรรมาธิการอะไรกัน ประมาณ1 เดือนเดี๋ยวก็ค่อยมาว่ากันแล้วก็พ่วงไปกับคดีคุณชัยพลเขาเรียกลุงพลลุงพลก็มาข่าวพร้อมกันกับไปอภิปรายงบประมาณพอดีนะครับหลายคนก็ตีความไปหลากหลายแบบในเชิง จิตวิทยาในเชิงแท็กติกทางสื่อสารการข่าวนะครับเพราะว่ารัฐบาลก็เป็นรัฐบาล ทหารสืบทอดอำนาจกันมานั่นแหละจากรัฐประหารเขาก็จะมีแบบปะกันด้า PR มีการสู้รบด้านสื่อเขาเรียกว่าต่อต้านข่าวกรองมีงานข่าวกรองอะไรต่างๆนานาคนที่เคยเป็นทหารหรือว่ารู้จักมักคุ้นสนิทสนมกันกับทหารก็จะรู้กันดีนะครับหรือแม้กระทั่ง โปรดิวเซอร์อะไรต่างๆที่ create ต่างๆที่เรียนมาด้านการสื่อสารมวลชนก็จะรู้เทคนิครู้กระแสสังคมในการใช้ข่าวกลบข่าวใช้ข่าวเบี่ยงประเด็นอะไรต่างๆนะครับ ในทางการเมือง ก็มีที่ปรึกษาอะไรเขาก็จะร่ำเรียนมาเหมือนกันก็ค่อยมาว่ากันไป ทีนี้ เอาเรื่องงบประมาณก่อนให้มันท่วงทันสถานการณ์เหมือนคนมองกันว่าพอข่าวคุณพลลุงพลไม่รู้เป็นญาติฝ่ายไหนใครนะครับเป็นญาติน้องชมพู่แน่นอนเขาเรียกว่าเป็นลุงเขยลุงเขยเขาก็เรียกกันลุงลุงลุงนะครับก็เหมือนลุงตู่นี่แหละคนก็ไปเรียกลุงตู่ลุงตู่หรือว่าอายุแก่กว่าพ่อตัวเองก็เรียกลุงก็โอเคละมารยาทแบบพุทธไทยๆอะไรก็ว่ากันไป ก็ขออนุญาตว่าไอ้กับคุณชัยพลนะเอาคุณชัยพลชัยพลสิ ทีนี้ว่ากันเรื่องงบประมาณก่อนนะครับกับช่วงขุนคุยนั่นก็คือว่านั่นแหละ วันนี้วันที่3มิถุนายนใช่ไหมล่ะเขาผ่านกันเที่ยงคืนเมื่อคืนนี้2มิถุนายน ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็คือสสนั่นแหละเขาก็ลงมติวาระแรก268ต่อ201เสียง268ต่อ201เสียงเขาเรียกว่ารับหลักการก็เป็นวาระแรกพรบเป็นพระราชบัญญัตินะงบประมาณปี65แล้วก็มีการตั้งกรรมาธิการอย่างที่นำเรียนเบื้องต้น72คนก็หลายๆฝ่ายแหละฝ่ายรัฐบาลก็คงจะเสียงในกรรมาธิการเยอะกว่าแน่นอน ไล่ย้อนกันไปเมื่อวานนี้2 มิถุนายนโอ้เวลา 5 ทุ่ม 40 กว่าเลยนะเขาถึงคุณชวนหลีกภัยประธานสภาเนี่ยก็ได้กดเรียกสมาชิกเข้าห้องประชุมมีการนับองค์ประชุมก่อนลงมติรับร่างพรบหรือไม่รับร่างรับหลักการนะครับตามปกติวาระแรกเนี่ยก็จะรับหลักการหรือไม่นะลงมติเสร็จสิ้นผลออกมาดังข้างต้นนะครับมีผู้มาลงมตินี่สสนี่ ผู้แทนปวงชนชาวไทยนี่471 คนเห็นด้วย268ไม่เห็นด้วย201เสียงงดออกเสียง2เสียงไม่ลงคะแนน0เสียงนั่นก็คืองดออกเสียงก็เป็นมารยาทโดยทั่วไปนั่นแหละของประธานก็คือคุณชวนแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเป็นรองประธานทำหน้าที่สลับกันไปสลับกันมาซัดกันจนจะถึงเที่ยงคืนเมื่อคืน ตั้งกรรมาธิการเนี่ยก็72คน เห็นชอบแปรยติเป็นเวลา30 วันก็คือ1 เดือนดังที่ว่าปิดประชุมเมื่อคืนนี้เที่ยงคืน ประมาณ5 นาทีนะครับสื่ออะไรต่างๆเขาก็ต้องจับตาดูกันจนไม่ได้หลับได้นอนนั่นแหละครับ เอาแบบสั้นๆประมาณนี้แหละรวมความก็คือรับหลักการ ไปแล้วนะครับ30 วันว่ากันมาใหม่อีกนะครับในวาระ2และก็วาระ3ประเด็นหลักๆของพรรคฝ่ายค้านวันนี้ที่ต้องมาเพื่อไทยก็คือพรรคเพื่อไทยโดยท่านเลขาธิการเขาก็จะมาแถลงท่าทีแถลงเกี่ยวกับเมื่อวานนี้แหละผลออกมาเป็นยังไงบ้างมีเสียงแตกมีงูเห่ามีอะไรไหมแล้วก็ จะทำยังไงต่อไปเพราะว่าเป็นถือว่าพี่ใหญ่ของพรรคแนวร่วม ฝ่ายค้าน ก็คือเพื่อไทยนั่นแหละเขาได้เสียงเยอะสุดรองลงมาก็จะเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกล ทีนี้โดดเด่นเป็นสง่าก็ ขุนแก้วรอรินก็ขออนุญาตยกให้คุณ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนู่นแหละ อภิปรายนี่โอ้โหตรงเป้าเข้าประเด็นเหมือนว่าประเทศก็คือประชาชนพ่อเปรียบเหมือนพ่อแม่กำลังป่วยนะครับก็คือติดเชื้อโควิดนี่แหละเทียบเคียงกันเปรียบเปรยอุปมาอุปไมยท่านก็ว่าอภิปรายในสภาวันแรกๆนะ แต่ลูกก็คงหมายถึงรัฐบาลนี่แหละกองทัพอะไรก็งอแงอยากได้ของเล่นก็คือจะซื้อเรือดำน้ำซื้ออาวุธอะไรต่างๆนานานั่นแหละเจ๋งไม่รู้ว่าจะได้วัคซีนหรือว่าได้ฟอร์มาลีนอะไรประมาณนี้นั่นก็คือเจ๋งสุดดาวสภาในวาระนั้นขุนแก้วรอรินก็ให้เองนี่แหละให้คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ยืมสถานที่พรรคเพื่อไทยใช้ไปก่อนนะครับเพราะว่ามันสวยมุมมันได้อะไรอะไรมันก็พอโอเคมีร่มอะไรอย่างนี้ด้วยตรงนี้ก็เป็นที่ดูดบุหรี่กินกาแฟอะไรกันนะครับของเพื่อไทยก็กราบขอบพระคุณเพื่อไทยด้วยเดี๋ยวค่อยติดตามการแถลงแหละจะอัพคลิปอัพลงให้อีกนะครับประมาณหลังเที่ยง เมื่อวานนี้เอายอดอีกสักหน่อยกระแสนั่นก็คือโควิดเมื่อวานนี้3 มิถุนายน ผู้ติดเชื้อรายใหม่นะ 3,886 ราย คือเยอะมาก 3886 แล้วก็มีตายหรือว่าเสียชีวิตนั่นแหละ เพิ่มอีก 39 ศพโอ้ก็ขอแสดงความเสียใจดูจากความบัดซบของรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นความล่าช้าของวัคซีน หรือวัคซีนที่ไม่มีคุณภาพฉีดมาปากบิดปากเบี้ยว บางคนก็ตายฉีดไปแล้วตายแล้วก็มาวินิจฉัยโรคนะพวกหมอนี่ก็บอกว่าตายเพราะนั่นเพราะนี่ว่าโรคประจำตัวตายเพราะปอด ลิ่มเลือดอะไรเอ้าสาเหตุเบื้องต้นเนี่ยเขาก็ต้องเอาระบุสาเหตุการตายมีหลักวิชาทางการแพทย์อยู่ขุนเนี่ยไปถามหมอที่เก่งๆเขามาเหมือนกัน อย่างเช่นว่ารถชนตายเนี่ยก็คือบอกว่ารถชนตายไม่ใช่บอกว่าตายเพราะขาหักหัวแบะอะไรมันไม่ได้ไงมันก็ตายเพราะไอ้บั้นปลายไอ้ตัวนั้นมันปลายเหตุการตายมันก็ต้องบอกว่าตายเพราะอยู่ดีๆเขาไม่ตายหรอกถ้าไม่ไปฉีดโควิดอ่ะฉีดวัคซีนอ่ะมันก็เลยทำให้อาการรุนแรงขึ้นแทนที่จะป้องกันแล้วไอ้ป้องกันเชื้อก็ป้องกันไม่ได้ป้องกันแค่ไม่ให้มันรุนแรงอะไรก็ว่ากันไปไอ้หมอนี่ก็เดี๋ยวจะได้มาฉากันอีกนะคือบางทีเนี่ย ก็แบบเลอะเทอะ หลักวิชาอะไรก็ทิ้งกันไปหมดเหมือนกับพวกนักกฎหมายในยุคเผด็จการนั่นแหละ มันก็อวยอ้างอะไรกันไปเหมือนรัฐประหารเนี่ยก็ยังชอบด้วยกฎหมายอะไรไปมั่วไปหมดนะครับเอาว่ากันไปโควิดเมื่อวานนี้ติดเชื้อรายใหม่ 3,886 รายเสียชีวิต 39 รายนะครับ อ้าวจบสิ้นแล้วก็ค่อยจะมาติดตามว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาจะแถลงอะไรยังไงท่าทีหลังจากนี้หลังจากอภิปรายงบผ่านไปแบบ ก็ฉลุยนั่นแหละผ่านแบบ268ต่อ201เสียง เดี๋ยวก็สู้กันต่อตามวิถีทางการเมืองนะครับตั้งกรรมาธิการ71 72 คนใช้เวลา30 วันเขาก็จะแปลนั่นแปลนี่ไป ทีนี้เพื่อให้ความต่อเนื่องและไม่ตกกระแสนั่นก็คือคุณพล วันสองวันก่อนวันที่1วันที่2นะครับวันที่1มิถุนายนนี่นะรับปีใหม่อ๋อรับไม่ใช่ปีใหม่ดิรับเดือนใหม่เดือนใหม่เดือนแห่งวาระสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงการปกครองเดือนมิถุนายน 2475 นะครับแต่ก่อนวันที่24มิถุนาก็เป็นวันชาติหลังๆเขาก็มาเปลี่ยนเข้าใจว่ายุคจอมพลสฤษดิ์จอมพลผ้าขาวม้าจอมพลปั้นหำตากนั่นแหละที่เคยอัพคลิปลงไปในช่วงคุยข้างคนขับไปแล้ว กรณีน้องชมพู่อะไรเนี่ยตำรวจเนี่ยเขาใช้ปฏิบัติการเนี่ยชื่อเนี่ยเท่ตลอดเหมือนชื่อตอนปราบม็อบปฏิบัติการของ จับกุมเนี่ยนะใช้เวลา1 ปีเลยนะโอ้โหยืดเยื้อยาวนาน ฟ้าสางกลางกกอกนี่ของตำรวจนะอ้าวศาลมุกดาหารเขาก็ออกหมายจับคุณชัยพลวิภานามสกุลท่านนะครับก็คือคุณพลหรือว่าลุงพลของหลายๆคนอายุ44 ปีใครจะไปตีหวยก็ไปตีไปหมอผีพงหมอผีอะไรก็ไปคาดเดากันไปเอาเอง ก็เป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะครับน้องชมพู่หนูน้อยก็อายุเพียง3 ขวบเองนะหายตัวไปตั้งแต่นู่นแหละ วันที่11 พฤษภาคม 2563 แล้วก็มาพบเป็นศพในวันที่14 พฤษภาคมนะครับ 3-4 วัน ก็พบเป็นศพเนี่ยเปลือยนะอยู่บนป่าบนภูนั้นเขาเรียกว่าภูเหล็กไฟ พบวันที่14หายตัวไป11แล้วก็ คุณพลเนี่ยก็โดนหลายข้อหาแหละขี้ๆก็3ข้อหานะพรากเด็กอายุอะไรต่างๆนานาไม่ถึง15ปีอะไรต่างๆแล้วก็มีฆ่าหมกศพอะไรก็ว่ากันไปนะครับส่วนคุณแตนนี่ที่เขาเรียกป้าแตนป้าแตนก็คือภรรยาของคุณพลเนี่ยนะครับก็คือคุณสมพรหลาโพนามสกุลท่านก็คงไม่ได้เปลี่ยนกันก็คล้ายๆยุคสมัยใหม่เขาก็ไม่เปลี่ยนตามผัวหรอก คุณตำรวจทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่างที่ว่าใช้ยุทธการฟ้าสางกลางกกอกนะครับตั้งแต่6 โมงเช้าเลยนะโอ้โหแล้วก็วันที่2มิถุนายนนั่นแหละก็คือวันก่อนใช่ไหมใช้กำลังตำรวจภายใต้ปฏิบัติการนี้นี่30 นายพร้อมอาวุธครบมือปิดล้อมตรวจค้นอะไรบ้านคุณพลนี่แหละ อยู่บ้านเลขที่79โอ้เลขนี้ก็เคยออกมาแล้วนะหมู่2บ้านกกอกตำบลกกตูมดงหลวงมุกดาหารนั่นแหละโอ้ดงหลวงเนี่ยคอมมิวนิสต์เยอะแต่ก่อนนะ บ้านปิดเงียบนั่นแหละอย่างที่หลายคนที่ติดตามไม่ใช่หลายคนหลายคนนั่นแหละเพราะว่าไม่สนใจพรบงบประมาณอะไรเขาอภิปรายเลยโอ้โหลุงพลลุงพลอย่างเดียวเดินออกมาจากหอยามก็ถามไม่ไปทำลุงพลเหรอลุงพลอะไรก็ลุงพลลุงพลไอ้ลุงตู่นี่ฟาดงวงฟาดงาอยู่ในสภาโดนเขาจะอะไรชำแหละอะไรก็ไม่มีใครสนใจเอาก็ว่ากันไปประเทศไทยเป็นอย่างนั้นแหละทีนี้คุณพลเขาก็หายตัวออกไปจากบ้านนั่นแหละมีเพียงลูกชายออกมาตำรวจเขาล้อมอยู่ประมาณ10-20 นาทีสื่อสารคุยกับผู้ใหญ่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะลูกชายออกมาบอกว่าโอ้ยพ่อไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เขาก็มาไล่ดูวันที่1นะคุณพลเนี่ยเขาก็พร้อมกับคุณสมพรก็เมียท่านนั่นแหละคุณพลกับคุณแตน ก็ไปกับทนายความอะไรประชาชนอะไรของเขานั่นแหละ สีทาหรืออะไรสักอย่างนะครับสีทานั่นแหละ เขาไปโรงพักก่อนโรงพักในแถวหมู่บ้านนั่นแหละไปพูดเรื่อง ไปแจ้งความไปพูดคุยอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการไลฟ์สดถ่ายภาพอยู่ในบ้านของตัวเองตั้งแต่วันที่1นั่นแหละแต่วันที่2เนี่ยไม่อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ตำรวจทางตำรวจอีกซีกหนึ่งเขาก็ไปล็อกตัวคนคุณอ๋อเนี่ยเป็นอ๋อยูทูบเบอร์นะครับยูทูบเบอร์อายุ43 ปีคุณธนากรธนันไทยสงฆ์ก็ถูกหมายจับของศาลธัญบุรีนะข้อหาขัดขวางเจ้าพนักงานก็กรณีที่ขัดขวางตอนคุณพลกับคุณแตนถูกเชิญตัวเข้าเครื่องจับเท็จนั่นแหละที่คลองหลวงปทุมธานีนะตั้งแต่วันที่8 มกราคมนั่นแหละก็ปรากฏเป็นข่าวแล้ว ดังนั้นก็เลยไปจับ คุณอ๋อ เนี่ยก็เชื่อมโยงกันไปทีนี้ พอเขาจับคุณพลได้นี่ ยังจับไม่ได้นะคุณพลเนี่ยก็โผล่เข้ามามอบตัวที่นี่มากรุงเทพเลยนะกรุงเทพเลยนะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลยนะกับคุณสุวัฒน์แจ้งยอดสุก็คุณสิทาเบี้ยบังเกิดนามสกุลท่านก็เบี้ยบังเกิด เบี้ยเนี่ยคงจะแปลว่าเงินนะไม่ใช่เบี้ย หรือแปลว่าเบี้ยในขุนหมากกระดานก็ได้นะ หรือว่าทนายตั้ม ก็เป็นทนายความของคุณพลโพสต์เฟซบุ๊กอะไรโพสต์ข้อความไม่ใช่เฟซบุ๊กนะโพสต์ข้อความลงกลุ่มไลน์สื่อเสริญอะไรต่างๆเขาก็ไปสืบเสาะหานะก็พบว่าจะพามามอบตัว10 นาฬิกาคุณทนายตั้มเข้าไปผบ.ตร.
สื่อก็อะไรเยอะแหละไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่เจอคุณพลกับคุณแตนหรอกแต่ว่าทั้งสองท่านนั้นก็มาก่อนแล้วก็มามอบตัวที่ลานจอดรถอาคารหนึ่งขุนก็เคยเข้าไปแวบๆดูอยู่หรอกก็แคบหน่อยอยู่หรอกไอ้ที่จอดรถของตำรวจนะแต่เขากำลังจะสร้างตึกจอดใหม่อยู่นะครับแล้วก็เดินเข้าไปในอาคารถูกตำรวจจับล็อกกุญแจมือแกก็ฟึดฟัดฟึดฟัดเหมือนเดิมนะไอ้คุณพลน่ะ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมแหละครับเขาก็ใส่กุญแจมือดิมันข้อหาหนักหน่วงแล้วก็เป็นคนดังเผื่อวิ่งหนีไปถูกชาวบ้านประชาทัณฑ์โกรธแค้นที่โอนเงินให้อะไรก็ว่ากันไปเขาก็ต้องดูแลความปลอดภัยไม่ว่าใครผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องบอกว่ายังบริสุทธิ์อยู่นะครับเหมือนพวกที่ชุมนุมอะไรต่างๆนานานั่นแหละไม่ใช่ไปบอกกล่าวหาเขาให้ศาลตัดสินก่อนบางทีศาลตัดสินก็มีตัดสินแพ้ไปก็เยอะแยะแหละมีหลายคดี อย่างไรก็ตามก็ว่ากันต่อเรื่องลุงพลนี่แหละ ก็นักข่าวอะไรเขาก็พยายามถามตามที่ปรากฏนั่นแหละ ออกข่าววันสองวันมานี้ก็เงียบไม่ตอบคำถามผู้ สื่อข่าวอะไรหรอก แล้วก็คุณสิทธาคุณอะไรนี่คุณทนายก็ ชี้แจงอะไรไปนะครับสรุปก็คือว่าคุณพลก็ไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกล็อกกุญแจมือแล้วก็ฝากขังคุณแม่น้องชมพู่ก็คัดค้านการประกันตัวท่านก็ให้สัมภาษณ์สื่อก็ร่ำไห้อะไรนั่นแหละเพราะว่าโอ้ดีใจแล้วก็เสียใจดีใจที่ตำรวจจับได้เป็นของขวัญวันเกิดอะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็เสียใจที่คนญาติกันอะไรทำไมกระทำการอย่างนั้นตามที่ถูกกล่าวหานะครับกรณีลุงพลป้าแต๋วอะไรอย่างเงี้ยของแตนที่คุณพลคุณแตน ตำรวจแจ้ง3ข้อกล่าวหานะครับพรากผู้เยาว์อายุไม่เกิน15ปีว่ากันแบบสั้นๆเลยนะ2ในทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ขวบเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็ข้อ3ก็คือไปกระทำการกับศพหรือสภาพแวดล้อมก่อนพบศพทำให้แบบ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตำรวจเขาก็นั่นแหละคุณมามอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ตามเขาก็ขนขึ้นเฮลิคอปเตอร์เปลืองน้ำมันหลวงอีกเนี่ยไปนู่นแหละไปดำเนินการที่มุกดาหารบ้านเกิดเจ้าของคดีอะไรนี่ใช่ไหมล่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้1 มิถุนายนนั่นแหละวันก่อนวันนั่นแหละวันก่อนก็โอเคละหลังถูกจับกุมก็ส่งตัวผู้ต้องหาให้พนักงานสอบสวนที่กกตูมสภ.กกตูมสภ.มุกดาหารนั่นแหละ คุมตัวไว้ได้2วันนะ48ชั่วโมงจำเป็นก็สอบสวนต่อก็ขอฝากขังอะไรว่าไปแน่นอนแม่น้องชมพู่ก็คัดค้านการประกันตัวตำรวจยังบอกอีกนะครับผบ.ตร.ล่ะครับคุณสุวัฒน์ก็อาจจะมีหมายจับเพิ่มนะครับทีนี้นี่เขาใช้เทคนิคอะไรเครื่องอุปกรณ์วิทยาศาสตร์นะในการไปค้นหาถึงออกหมายจับได้นี่มีตรวจพยานตรวจ DNA อะไรต่างๆเป็นร้อยคนนะครับแล้วก็เส้นขนเส้นขนเส้นผมอะไรต่างๆที่พบเนี่ยเขาก็เอาไปใช้เครื่องนิติวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยถึงระบุตัวได้แล้วก็มีความมั่นใจว่าจับไม่ผิดตัวก็คือเข้าใจว่าเป็นคุณพลนี่แหละเป็นคน เป็นผู้ต้องหาว่าอย่างนั้นนะก็ออกหมายจับแล้วแหละเป็นผู้กระทำผิดอาจจะมีคนอื่นอีกด้วยนะครับเขาไม่ได้ใช้หมอผีหมออะไรนะแล้วพวกนั้นนะเฟซบุ๊ก fake news อะไรนี่ fake news หรือเปล่าเนี่ยพวกองค์เจ้าเข้าทรงอะไรต่างๆอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็มาเนี่ยแล้วก็ต้องไปจับไปอะไรบิดเบือนประเด็นอะไรมากมายจนเป็นกระแสแทนที่ไอ้ชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยประเทศไทยนี่ก็แทนที่จะเขาเรียกกะลากะลาเนี่ยมัน ก็น่าน้อยใจนะแล้วก็มันก็สะท้อนความเป็นจริงนั่นก็คือว่าโอ้ยแทนที่จะไปถามตำรวจ ว่าความคืบหน้าคดีอย่างไรไปถามหมอผีไปถามหมอธรรมหมอพระอะไรพระบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ถือศีลในกี่ข้อก็ไม่รู้มาอะไรนี่ไตรปิฎกนี่ท่องได้หรือเปล่าไม่รู้เลยท่องคาถามนต์ดำนี่เก่งนัก คนก็ไปเนี่ยเห็นไหมบิดเบือนประเด็นมั่วกันไปหมด มีพ่วงอีกอ้าวคุณจินตลาบานนี่ คุณจินตราภูลลาภเนี่ยนะโอ้แตงโมแตงโมแตงโมกับเขาร้องเพลงเต่างอยเอาลุงพลมาโอ้เขาเรียกว่าอะไรมา featuring 22 ล้านวิวสุดท้ายนี่ก็โดนถล่มทางโซเชียลอะไรเหมือนกันแหละพวกนี้ก็เชียร์เขาเวลาเขานี่ก็กระทืบเขานั่นแหละแต่ก็เป็นนี่แหละเห็นไหมมันเป็นธรรมชาติของโซเชียลโทษใครไม่ได้หรอกครับชาวโซเชียลเขาก็เป็นอย่างนั้นแหละส่วนคนบริจาคเงินก็ถือว่าได้บุญสุนทานได้บุญได้บาปอะไรก็ว่ากันไปตามความเชื่อก็เคารพกันนะครับหลายคนก็ไม่มีศาสนาหลายคนก็นับถือพุทธนับถือผีนับถือพราหมณ์ผสมมั่วกันไปหมดแต่ศาสนาพุทธนี่ผู้หญิงแบบไทยนี่แบบหินยานเถรวาทนี่ผู้หญิงหมดสิทธิ์เป็นอรหันต์นะเพราะว่าเขาไม่ให้บวชเขาไม่ให้พระบวชเพราะคนที่จะเป็นอรหันต์ได้เนี่ยต้องบวชก่อนนะเป็นพระเป็นภิกษุณีนะประเทศไทยนี่พระแบบพุทธไทยนี่ หินยานนี่เถรวาทอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ผู้หญิงบวชนะไม่มีภิกษุณีนะโอ้พุทธบริษัทสี่ไม่ครบดังนั้นเข้าใจตรงกันว่า ไตรปิฎกอะไรเนี่ยเขาก็บอกไว้สิทธัตถะพระพุทธเจ้าอะไรเนี่ยเขาก็มีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุภิกษุณีประเทศไทยไม่มีนะภิกษุณี พุทธแบบไทยเนี่ยไม่มีดังนั้นผู้หญิงหมดสิทธิ์บรรลุอรหันต์เพราะบรรลุอรหันต์คุณต้องบวชก่อนเป็นพระก่อนถึงบรรลุอรหันต์ได้แบบองคุลีมานหรือแบบพระผู้หญิงอะไรเยอะแยะอ้าวว่ากันนั่นแหละก็คั่นกันไปเพราะเห็นว่าคนไทยนี่โอ้ย ถือศีลกินเจชอบธรรมะชอบหมอผีหมอพราหมณ์ก็เหมือนกรณีคุณชมพู่นี่แหละไอ้ท่านผบตรเขาก็เตือนอยู่แล้วโอ้ให้เสพข่าวให้อะไรนิติวิทยาศาสตร์อะไรหน่อย กรณีอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ใช่แบบไปกินไม่ได้นอนไม่หลับพักดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็จะสุขภาพจิตดีขึ้นนะคุณสุวัฒน์ว่ามาอย่างนั้นก็ฝากความห่วงใยนะครับ อ้าวอย่างนั้นแหละกรณีลุงพลก็เสร็จสิ้นกระบวนความนะครับคุณพล เดินทางด้วยรถกระบะสีดำนะครับนั่งแคบหลังตำรวจประกบข้างนั่นแหละสีหน้าเรียบเฉยใช้กางเกงขายาวสีเข้มสวมใส่กุญแจมือและมีผ้าสีน้ำเงินพันปกปิดไว้นี่ข่าวเขาก็ลงไปแบบอย่างนั้นนะก็ติดตามยูทูบเบอร์สื่อมวลชนนี่รุมกันไม่ทุกสำนักหรอกบางสำนักเขาก็ไม่ไปทำข่าวหรอกไอ้อย่างนั้นน่ะใช่ไหมล่ะคนตายโควิดวันแล้วไม่รู้เท่าไหร่ไอ้นี่อันเดียวนี่วุ่นวายกันไปหมดนะไม่รู้เลยนะว่าโควิดเนี่ยคนตายวันหนึ่งเท่าไหร่นะอย่างเมื่อวานเนี่ยอย่างขุนแก้วรอรินเนี่ยนำเสนอไปเมื่อสักครู่เนี่ยใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยคนตายเนี่ยโควิดเนี่ยตาย39คนนะไอ้น้องชมพู่เนี่ยโอเคแล้วทั้งก็เสียชีวิตหนูน้อยก็ไปเป็นปีแล้วเกินปีแล้วก็ยังลุงพลอยู่22 ล้านจินตลาก็เอาลบคลิปออกจาก YouTube สิครับคุณจินตลาเชิญมา featuring แล้วก็ featuring เขาเรียกอ่ะโอ้เกาะกระแสกันสนั่นหวั่นไหวมันก็เป็นการทำมาหากินเหมือนยูทูบเบอร์นั่นแหละครับเขาก็ทำมาหากินอะไรของเขาก็ว่ากันไป อ้าวเสร็จสิ้นกระบวนความ อภิปรายงบนะครับคนก็ฟังอภิปรายงบน้อยกว่าฟังข่าวคุณพลนั่นแหละกับคุณแตนกับคุณทนายอะไรสิทธาบอกหรืออะไรนั่นแหละมากกว่านั่นก็คือ ถ้า สมมุติว่าขุนเป็นฝ่ายทางการเมืองของรัฐบาลกูก็ให้มันจับตอนนี้แหละมันจะได้กลบกระแสกันได้หลายคนก็เข้าใจเท่าทันใน Facebook เขาก็โอเคอยู่นะครับหน้าฟีดของขุนแก้วรอรินก็ดีไม่มีพรรคพวก ที่มาแชร์ข่าวแชร์เข่าอะไรแบบลุงพลอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอยู่ถือว่าเท่าทันสถานการณ์เท่าทันสื่อสมกับที่ว่าอะไรล่ะจะ เปลี่ยนแปลงสังคมมีวิจารณญาณมีวุฒิภาวะ อย่างเพียงพอในการเสพสื่อนะครับ บางคนก็กินไม่ได้นอนไม่หลับส่วนคนที่ไปบริจาคก็โอเคนั่นแหละก็ไม่เป็นไรหรอก เงินก็คงหาง่ายแหละบางคนก็หายาก บางคนหายากแล้วก็หาง่ายปั้นหน่อยปั้นนิดปั้นหน่อยก็ดังบริจาคขึ้นอยากบริจาคช่วยเขาประกันตัวนักโทษการเมืองที่ศาลยังไม่ได้ตัดสินเนี่ยหมายอะไรเนี่ยยังไม่ได้ฆ่าใครตายน่ะเห็นไหมล่ะ พวกทนายอานนท์เขาก็ออกมากันหมดแล้วล่ะเอ้าเดี๋ยวก็จะไปติดตาม อัพคลิปนี้แล้วก็จะมาตามนี่แหละท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ยืมสถานที่เขาในการขุนคุยอยู่นี่ก็จะต้องเอามาให้ดูแต่ก็แยกเป็นคนละช่วงข่าวช่วงตอนนะครับช่วงคลิปโอเคฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยกรณีอภิปรายงบผ่านแล้วรับหลักการตั้งกรรมาธิการ72คนเวลา30วัน แล้วก็คุณพลคุณเนี่ยก็ถูกจับแล้วนะครับมามอบตัวที่ตำรวจที่กรุงเทพสำนักงานตำรวจแห่งชาติเขาก็ขนกลับไปนู่นแหละไอ้ที่มุกดาหารเจ้าของคดีนู่นแหละก็ว่ากันไปนะครับรอดไม่รอดหรืออะไรแทงหวยไม่แทงหวยจะไปบนบานศาลกล่าวหรืออะไรอย่างไรส่วนคดีป่าไม้พญานาคอะไรนั่นน่ะก็ยังไม่ได้ ว่ากันนะครับเพราะว่าเขาก็ดำเนินคดีกันไปอยู่คดีเล็กน้อยหรอกอันนั้นน่ะมันก็เบี่ยงประเด็นมั่วกันไปหมดละเอาโอเคสุขสันต์วันหยุดด้วยวันนี้วันที่3นะครับแล้วก็ใครที่ผ่านมาวันที่1ที่2อะไรเนี่ยใครหวยถูกไม่ถูกหวยก็ขอแสดงความยินดีและเสียใจด้วยบางคนถูกก็ซื้อไม่ทันเห็นเอาลงมาในกล่องข้อความให้ขุนแก้วรอรินอยู่ว่าจะให้มาขุนคุยแต่มันคุยไม่ได้เรื่องของเรื่องหวยเพราะขุนก็แทงเหมือนกันเข้าเป้าบ้างไม่เข้าเป้าบ้างถ้าเข้าเป้าก็ได้100 200ฉลองไป1,000 2,000มันก็ไหนเห็นไหมก็หมดเยอะกว่าถูก โอเคฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ขุนแก้วรอริน channel ด้วยนะครับ